Really? Heir to the dearest fortune, and this is the best you can catch for yourself?
It's not like that.
You mean you didn't?
No.
Why?
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Friday Night Funkin' กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะพี่ได้ทำการรวมสองสาวเข้ามาในหนึ่งคลิปนั้นนะครับนั่นก็คือเป็นสองสาวสุดโหดนะที่ทำการเข้าร่วมการแข่งขัน Funk Jam ทั้งสอง mod เลยนะฮะสำหรับ mod แรกนะครับเราไปเจอกับพี่สาวของ Girlfriend กันก่อนเลยนะครับนั่นก็คือ vs กับ Saber นะฮะแล้วก็สำหรับ mod ที่สองนะครับจะเป็น mod vs กับ Chira นะฮะทั้งสอง mod นี้มีความน่าสนใจนะฮะพี่ก็เลยทำเอามารวมกันในคลิปนี้คลิปเดียวให้ดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะแล้วก็ลองโหวตกันนะครับว่าท้ายคลิปแล้วน้องๆหลังจากที่ดูแล้วชอบ mod ไหนมากกว่ากันนะครับอ่ะเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่นะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดอัปเดตใหม่ๆตอนที่พี่ลงนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ vs กับ Saber กันเลยครับมาเดี๋ยวเล่นระดับ hard ให้ดูนะไป
Isn't this gorgeous?
เอ้ยมีอะไรอย่าง งี้ด้วย
And look at that sky. Isn't it crystal clear? <laughs> Fine, fine. No more puns tonight. You know, I haven't been here in so long. The last time I was here, I was with my mom and my sis.
Sister?
What are you doing here? I thought you left for the city for work years ago.
You wish, Short Stack. Mom and Dad told me you got yourself a new man,
อ่าอันนี้เป็น เสียงพี่สาว
and I just had to come see him for myself.
แล้วนะ
<laughs> Really? Heir to the dearest fortune, and this is the best you can catch for yourself?
It's not like that.
You mean you didn't?
No.
Why?
Because it's not right to do to humans. They should be free to love who they please.
Well, if you won't claim him, I'll just grab him for myself. A man who can protect his lady in song is just what I need for my next debut. Isn't that right, Scuffles?
เอ้ย
Kick her ass, boyfriend.
<laughs> เออไม่ได้มีแอนิเมชันนะฮะแต่ว่าเป็นแบบพวกเสียงแล้วก็เป็นบทสนทนาอะไรประมาณนี้ให้ดูนะเฮ้ยบนลำโพง Girlfriend มีน้องหมาตัวเมื่อกี้ด้วยที่เห่าๆอยู่เอ้ยเสียงเพลงดูน่าสนใจนะดู rock and roll จัดๆเออมาสู้กับพี่สาวของ Girlfriend นะครับสองก็เป็นพี่สาวนะตาส่องแสงนะเออ <laughs> เอ้ยท่าอย่างแฮ เออ เอ้ยเอาว่ะ มีเสียงหมาเห่าด้วย ชาร์จลูกศรทำโอเคนะไม่แย่ <laughs> ตอนเสียงหมาเห่า Girlfriend ยกมือด้วย หมาน่ารักอ่ะ เออมา เอ้ย เอ้ย <laughs> เลือดลดด้วยนะพี่เพิ่งสังเกต เฮ้ยเอาว่ะ มา การรีมิกเพลงดูน่าสนใจนะ เออมา เอ้ยเพลงนานนะเนี่ยใช้ได้ใช้ได้ เอ้ยเอาอ่ะเอ้ยพี่สาว Girlfriend เนี่ย <laughs> เออ เป็นไงบ้างครับทุกคนสำหรับ mod Boyfriend มาสู้กับพี่สาวของ Girlfriend นะฮะที่ชื่อว่า Saber นะฮะอารมณ์ประมาณว่าเหมือนพี่สาวจะแย่ง Boyfriend ไปจาก Girlfriend นะเนื่องจากว่า Girlfriend ไม่ยอมใช้พลังจิตล่อลวง Boyfriend นะฮะเดี๋ยวเขาก็เลยจะล่อลวงแทนนะครับเอ้ยมีอารมณ์ประมาณนั้นด้วยนะช่างร้ายกาจจริงๆสำหรับ mod แรกก็จบลงแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปต่อที่ mod ที่สองกันเลยนะครับไปไปดูกัน เราเข้ามาในอีก mod หนึ่งแล้วนะครับ นั่นก็คือ mod vs กับ Chira นะฮะ ซึ่งเจ้า mod นี้นะฮะก็จะเป็นอีกหนึ่ง mod นะฮะที่เข้าร่วมการแข่งขัน Funk Jam เหมือนกันนะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่ง mod ที่น่าสนใจมากๆนะ พี่ก็เลยทำการใส่เข้ามาให้ดูในคลิปนี้นะครับ อ่ะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะ เหมือนเดิมนะฮะ อย่าลืมกดไลค์นะครับ ถ้าเกิดยังไม่ได้กดนะครับ แล้วก็สำหรับคนมาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะ มา ถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเข้าที่ Story Mode กันเลยครับ เอ้ยทำตัวหน้า intro ได้น่าสนใจดีนะ เอ้ยอยู่ใน week ที่มีชื่อว่า ที วี Show นะฮะ มาไปดูกัน เอ้ย มีแอนิเมชันนะอันนี้ เอ้ย น่ารัก มีแบบมาหยอกล้อ boyfriend อะไรอย่างงี้ด้วยนะ เอ้ย ดูดิ ทำภาพรวมได้น่าสนใจนะ ใช้ได้ใช้ได้ girlfriend กับ boyfriend ก็ทำการออกแบบใหม่ด้วย เออ ไอ <laughs> ตัวข้างหลังตลกดีว่ะ ถือว่าทำตัวละครได้น่าสนใจมากเลยนะ เอ้ย ตอนกดลูกศร เอ้ย เอ้ย what เฮ้ย แปลกดี เอ้ย เลือดลดอย่างเยอะ เอ้ย มีแบบ slow ลูกศรด้วยนะ เอ้ย ถือว่าโหดจัด เอ้ย <laughs> กดแบบงงๆแล้วแบบ boyfriend ทำหน้างงนะ เอ้ย ถือว่าทำใช้ได้นะ แปลกดี มีแบบแกล้ง slow ลูกศรเดี๋ยวเร็วเดี๋ยวช้าทำให้เราผิดจังหวะนะ อะไรประมาณอย่างนั้น เออ <laughs> เอ้ย โอ้โห เอ้ย ใช้ได้ใช้ได้ โหดอยู่นะ เอาจริงๆ ต้องฟังเสียงมากๆเลย ไม่งั้นกดงงมาก เออ มา เพลงก็ดูทำน่าสนใจมากเลยนะ เออ มา เอ้ย น่ารัก เอ้ยเอ้ยเจ๋งเจ๋ง <laughs> เออสนุกดี เออมา come on yeah เอ้ยเออเออเออใช้ได้ใช้ได้ <laughs> เพลงนี้ก็น่ารักดีนะ เออ yeah เอาล่ะเพลงที่สองก็จบลงแล้วนะฮะมาไปดูเพลงที่สามกันเลย ว้าว
Three, two, one, go!
เอ้ย โอ้โห แอบยากเนี่ยเมื่อกี้ <laughs> เอ้ยเพลงแปลกดี เออ โอ้งงโง่เมื่อกี้งงจริง <laughs> เออ เออ <laughs> สำหรับในส่วนนี้เดี๋ยวจะมาให้ดูฉากตายนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับ mod Chira นะครับ เออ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  เอฟ <laughs> เอ้ยเออสีนี้ก็สวยดีนะอ่าก็เป็นประมาณนี้นะครับ เอาละครับก็จบลงแล้วนะครับสำหรับ mod vs กับ Chira นะครับก็เป็นอีกหนึ่ง mod นะฮะที่ทำการเข้าร่วมการแข่งขัน Funk Jam นะครับอ่าในคลิปนี้ก็เลยใส่มาให้ดูทั้งหมดเป็นสองสาวสุดโหดที่เข้าร่วมการแข่งขัน Funk Jam นะฮะพี่มองว่าน่าสนใจนะสำหรับน้องๆน้องชอบ mod ไหนมากกว่ากันครับอย่าลืมโหวตมาที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับว่าชอบ mod ไหนมากกว่ากันนะครับขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับการรับชมคลิปพี่พล AlmondBON นะฮะสำหรับคลิปนี้พี่ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะฮะกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่นะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้พี่พลขอลาไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวเจอที่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ